วันที่สิบวันที่สิบถ้าเกิดเขมรไม่ออกไปคนที่จะต้องออกมาก็ต้องเป็นผู้ว่าสระแก้วนั่นแหละค่ะ อนุทินชาญวีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เขาบอกไงคะไอ้เรื่องวันที่สิบผลักดันชาวบ้านออกนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดของผู้ว่าราชการสระแก้วไม่ใช่เป็นคำพูดของผมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี อ้าว กาสิโนของประเทศเขมรค่อมหัวกระบาลทั้งฝ่ายความมั่นคงมั่งคั่งทุกอย่างในประเทศเราในจังหวัดตราด ขณะเดียวกันเราดันของมันออกไปไม่ได้ละบุ้ยตึกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เสือกจะไปนั่งแดกกาแฟลาดตระเวนร่วมกันใช้ประโยชน์ร่วมกันเองคุณพี่คะ วันที่สิบจะเป็นอย่างไรได้ล่ะคะวันที่สิบก็เป็นวันที่จะต้องย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะสิเออวันที่สิบวันที่สิบถ้าเกิดเขมรไม่ออกไปคนที่จะต้องออกมาก็ต้องเป็นผู้ว่าสระแก้วนั่นแหละค่ะ อ้าวทำไมล่ะดร.มัลลิกาเอาอนุทินชาญวี อนุทินชาญวีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เขาบอกไงคะบอกว่าอะไรบอกว่าไอ้เรื่องวันที่สิบผลักดันชาวบ้านออกนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดของผู้ว่าราชการสระแก้วไม่ใช่เป็นคำพูดของผมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี อ้าว อ้าว <laughs> อ้าว ก็ถ้าเกิดมึงอ้าวกับกูแล้วกูจะอ้าวกับใครล่ะก็นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีเขาพูดมาจังซี่เมื่อวานซืนน่ะ ตอนนี้ผู้ว่าสระแก้วเป็นหมาหัวเน่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยอ่ะนอกจากผู้ว่าสระแก้วจะเป็นหมาหัวเน่าแล้วเนี่ยไอ้กับป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดนั้นก็เป็นหมาหัวเน่าเช่นเดียวกันน่ะผลักดันออกไปไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบรรดาพวกประชาชนชาวเขมรเนี่ยที่มันลุกล้ำดินแดนเรามาลุกลามดินแดนเรามานะทั้งสองสามหมู่บ้านนั้นนะนะรวมทั้งไอ้บ่อนคาสิโนที่มันลุกหัวกระบาลนะคะพวกเราเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดตราดด้วยนะสามสี่ที่รวมทั้งล่าสุดปราสาทคณามันก็ลุกเข้ามาคณาขยาเนี่ยนะลุกเข้ามาอีกเหมือนกันกูจะบอกลึงให้เลยนะถ้าเกิดไอ้บ้านหนองจานหนองจีไม่ออกไปถ้าเกิดไอ้บ้านหนองยาแก้วหน้าป้องอะไรต่างๆมันไม่ออกไปนะหลังจากนี้ประเทศเขมรรวมทั้งกลยุทธ์ของไอ้ฮุนเซนนะกูเดาใจได้เลยอ่ะอีพี่ฮุนเซนกูนะไอ้ลุงฮุนเซน uncle เนี่ยนะมันก็คงจะเอาประชาชนชาวเขมรนั่นแหละแล้วเบื้องหลังของประชาชนชาวเขมรก็คือทหารเขมรนั่นแหละแล้วก็ผลักดันเอาผู้หญิงเข้าไปข้างหน้าเอาคนแก่ไปข้างหน้าเอาเด็กไปข้างหน้าเสร็จแล้วก็ไปยึดทุกหมู่บ้านของเราในตะเข็บชายแดนแปดร้อยกว่ากิโลตั้งแต่อุบลราชธานีไปถึงจังหวัดตราดแม่งยึดทุกหัวหาดเลยอ่ะ เชื่อเถอะว่าไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตอ่ะมันก็จะออกกลยุทธ์แบบนี้แหละในเมื่อฝ่ายความมั่นคงของประเทศไทยไม่ปกป้องดินแดนประเทศไทยนับภาษาอะไรประเทศกแมเนี่ยมันก็จะต้องมาจัดเนี่ยคนแก่ผู้หญิงเด็กคนชราเป็นทัพหน้าเสร็จแล้วทหารก็เป็นทัพหลังส่วนคนที่อยู่หลังสุดก็คืออีบุญลานีกับฮุนเซนนั่นแหละ เสร็จแล้วปุ๊บยังไงต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยประเทศไทยเราก็ต้องเสียดินแดนครั้งที่สิบห้าเสียดินแดนครั้งที่สิบหกเสียดินแดนครั้งที่สิบเจ็ดตอนนี้เรียกได้ว่าประวัติศาสตร์จะจารึกเราอีกร้อยปีข้างหน้าประวัติศาสตร์จะจารึกเราอีกประมาณเจ็ดสิบปีข้างหน้าว่าประเทศไทยเสียดินแดนที่ปราสาทตาควาย ในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเขาก็จะบันทึกเราว่าประเทศไทยเสียดินแดน ที่บ้านหนองจาน เสียดินแดนที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยเสียดินแดน ที่บ้านหนองยาแก้ว ในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประเทศไทยเสียดินแดน ตรงจังหวัดตราดอำเภอเมือง โดยมี กาสิโนของประเทศเขมรค่อมหัวกระบาลทั้งฝ่ายความมั่นคงมั่งคั่งทุกอย่างในประเทศเราในจังหวัดตราด ขณะเดียวกันเราดันของมันออกไปไม่ได้ละบุ้ยตึกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เสือกจะไปนั่งแดกกาแฟลาดตระเวนร่วมกันใช้ประโยชน์ร่วมกันอีก ดังนั้นประวัติศาสตร์อีกร้อยปีก็ต้องบันทึกว่าแม่ทัพนายกองอลังตองแต่งชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้นายนั้นนายนี้นายกรัฐมนตรีชื่ออีแพทองธารชินวัตรท่าและก็นายกรัฐมนตรีชื่อว่าอนุทินชาญวีรกุล ประวัติศาสตร์อีกร้อยปีต้องบันทึกแบบนี้ว่า เป็นพื้นที่และประเทศไทยในยุคที่เสียดินแดนประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้แบบนี้เลย วันนี้นะคะหลายฝ่ายก็กำลังโฟกัสไปว่าวันที่สิบ ถ้าเกิดผลักดันเขมรออกไปไม่ได้และไม่มีมาตรการอะไรที่เด็ดขาดในการที่จะเอาเขมรออกไป ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเพลียงพล้ำให้กับประเทศเขมร และเขมรมันก็จะต้องเอานอกจากหนองจานหนองจีมันก็จะเอาอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งไปเรื่อยๆรวมทั้งล่าสุดปราสาทขยาปราสาทคณานั่นปราสาทอะไรนะปราสาทอะไรนะ ล่าสุดเนี่ย ประชาชนชาวเขมรโดยทหารเขมรโดยรัฐบาลเขมร ขึ้นป้าย ว่าปราสาทคณาเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมัน เชิญชวนชาวเขมรไปเที่ยว อีกควายสตวงมันถึงขั้นนั้นแล้ว แต่ถามว่าปราสาทนั่นอยู่ในเขตไหน นี่คือแผ่นดินไทย ปราสาทนั่นเนี่ยอยู่ในเขตอะไร อยู่ในแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น เมื่อปราสาทนั่นอยู่ในพื้นที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเหมือนกันกับปราสาทตาควายเหมือนกันกับปราสาท ตาเมือนทม เหมือนกันกับปราสาทอื่นแล้วมันจะโผล่มาอีกกี่ปราสาทที่มันมาลุกเอาเพราะมันเห็นว่า เราเนี่ยไม่ทำหาอะไรในการผลักดันมันไปมันก็เลยลุกเอาลุกเอาลุกเอา มันจะเอาทุกตารางนิ้วตารางเมตรเลยแต่ขณะเดียวกันนายกประเทศประเทศใครอ่ะ นายกประเทศใครที่ประกาศว่า แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ยอมให้เสียให้ใคร คำถามก็คือมึงอย่าพูดเลยตารางเซนติเมตรเดียวอ่ะ วันนี้ บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วย่าป้องต่างๆนั่นน่ะ ทั้งพื้นที่ปราสาทต่างๆนั่นน่ะ มันหลายกิโลเมตรเลยล่ะ นับภาษาอะไรอ่ะตั้งหลายกิโลเมตรจะไม่รักษา แต่วาทะปิดมาวา สร้างวาทกรรมบอกว่าหนึ่งเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ยอมให้เสีย มันไม่ใช่ ดังนั้น วันที่สิบเป็นวัน deadline สุดท้ายในการผลักดัน นะพวก ประชาชนชาวเขมรเล่นล่อ ที่มาก่อเหตุแล้วก็ลุกลานประเทศไทย ให้เอื้ออาทรไปแล้วให้มันเป็นม้าอารี ดูดำดูดีตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อย เอ่อเท่าไหร่ สี่สิบแปด ปี ห้าสิบ ปีผ่านไป พวกคุณ featuring กันออกลูกออกหลานมาในหมู่บ้านแห่งนั้นแล้วไม่ยอมกลับไปประเทศตนเองมันไม่ได้ รัฐใดรัฐนั้นต้องดูแลปัจจัยสี่ของประชาชนตนเองจำไว้ด้วยฮุนเซนฮุนมาเน็ตมึงจะปกครองประเทศเนี่ยมึงจะนั่งเป็นขอทานประเทศอื่นอยู่ไม่ได้มึงจะปกครองประเทศเนี่ยต้องดูแลประชาชนของตนเองมึงจะปกครองประเทศเนี่ยมึงจะไปลุกลานเอาแผ่นดินประเทศอื่นไม่ได้ มึงจะปลูกเห็ดปลูกหอยปลูกกล้วยปลูกมันสำปะหลังเพื่อจะเป็นสินค้าส่งออกมึงต้องปลูกในแผ่นดินมึงไม่ใช่มาปลูกในแผ่นดินกูมึงจะปลูกมะม่วงเพื่อเอาไปขายให้ประเทศจีนมึงก็ปลูกในแผ่นดินมึงไม่ใช่มาปลูกในแผ่นดินกู ดังนั้นการบริหารราชการแผ่นดินต้องแผ่นดินมึงไม่ใช่มาแผ่นดินกูมึงจะมาค่อมหัวกระบาลนายกรัฐมนตรีกูทุกยุคทุกสมัยแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ฮุนเซน